Egenandel คืออะไรคะ ใครที่รู้แล้วไม่อยากฟังก็เลื่อนผ่านไปได้เลยนะคะ คลิปนี้จะยาวหน่อยแต่คิดว่ามีประโยชน์แน่นอนนะคะ เวลาที่เราจ่าย egenandel ไปจนถึงระดับหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้คือเอามาจากเว็บของ helfo.no นะคะ พอเราจ่ายมาจนถึงระดับหนึ่งนะคะ ปีนี้นะคะ รัฐบาลบอกว่าถ้าคุณจ่ายมาจนถึง 3,040 โครนนะคะ 3,040 โครนนะคะ หลังจากนั้นคุณจะไม่ต้องจ่าย egenandel แล้วนะคะ คุณจะ เหมือนกับว่าได้ฟรีอะค่ะ ก็คือเพราะว่าครั้งหน้าสมมตินะคะ อันนี้คือกลางเดือนมีนาใช่ไหมคะ ตั้งแต่มกรากุมภามาจนถึงตอนเนี้ย แล้วเราไปหาหมอนะ ไปทำนู่นนี่นั่น จ่ายซื้อยาไปอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันก็รวมมากันหมดนะคะ อย่างเช่นอย่างที่เอาให้ดูนี่คือจาก helfo.no นะคะ ข้อมูลนี้ทุกคนไปหาดูได้เลยนะคะ search ก็ได้นะคะใน Google เขียนว่า frikort 2023 นะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น อะไรที่เราจ่ายไปบ้างแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ในระบบก็คือ egenandel ตัว egenandel ที่เราต้องจ่ายไปใช่ไหมคะ ไปหาหมอครั้งหนึ่งก็อาจจะ300 โครน จ่ายค่ายาครั้งหนึ่งก็อาจจะ500 โครนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอเราจ่ายไปจนถึง 3,040 โครนแล้วเรียบร้อย เกิดสมมติเดือนหน้ามีนัดจะไปทำกายภาพบำบัดอีกนะคะ อันนี้เขาก็ระบุนะคะว่าเนี่ยถ้าเราได้ รับการรักษานะคะที่ hos fysioterapeut คือนักกายภาพบำบัด ไปคราวหน้าอีกก็บอกว่าเออฉันมี frikort แล้วนะ แล้วเราได้ frikort จากที่ไหนนะคะ มันก็จะอยู่ในระบบอัตโนมัติเลยนะคะ เข้าไปดูได้จะเอาเป็นแบบว่าให้มันมีดิจิทัล อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะส่งมาให้ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตัวของคนที่เขาไปหันและเรานะคะ ของระบบของโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ของนักกายภาพบำบัดอะไรพวกนี้เขาก็จะสามารถเข้าไปเช็คได้นะคะ ว่าตัวเราเนี่ยมี frikort หรือไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมาแบบว่าติ้งต่างว่าโอ้ยฉันมี frikort นะอะไรเงี้ยไม่ได้เพราะว่าเราต้องจ่ายมาจนถึงจุดหนึ่งก่อนนะ จุดนี้คือ 3,040 โครน หลังจากนั้นเขาก็ได้ช่วยเราค่ะ เราก็ไม่ต้องจ่าย egenandel แล้วนะคะแล้วมันอะไรก็คือเราก็มันก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ให้เราตลอดชีวิตนะ <laughs> มันจะให้เราปีต่อปีเท่านั้น และไอ้ตัวเลข 3,040 เนี่ยใครเป็นคนระบุก็รัฐบาลล่ะค่ะ ปีที่แล้วนะคะ รัฐบาลบอกว่าจ่ายถึง 2,900 กว่าโครนนะคะจำตัวเลข2ข้างหลังไม่ได้ ขอพูดเป็นเลขกลมๆแล้วกันนะคะ2,900 สมมติ อันนี้ไม่ได้สมมติ แต่ว่ามันคือ 2,900 แต่ว่าจำตัวเลขแบบ2หลักข้างหลังไม่ได้นะคะ ก็คือปีที่แล้วเขาบอกว่า 2,900 จ่ายถึงตรงนี้ หลังจากนั้นรัฐบาลก็จะให้คุณ frikort ก็คือจนถึงสิ้นปี 2022 พอมาปีนี้รัฐบาลเพิ่มขึ้นมาเป็น 3,040 โครนนะคะ ก็คือถ้าจนถึงณวันนี้คุณจ่ายไปครบแล้ว 3,040 เวลาจะหมดแล้ว 3,040 โครนยังมีใครฟังอยู่ไหมนี่ <laughs> พอจะถึง 3,040 โครนเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นค่ะเราก็จะไม่ต้องจ่าย egenandel อีกต่อไป ซึ่งเราก็จะได้ไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆหน่อยค่ะ ใครดูคลิปนี้มาจนจบกด1ให้หน่อยค่ะ